เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่า เราคุยกัน
ในปัจจุบันเนี่ยพี่เชิงมันมีความคิดสร้างสรรค์แบบที่เรารู้สึกว่ามันมันสำคัญมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันมีจำนวนช่องทางที่เปิดกว้างแล้วก็สามารถสร้างงานสร้างรายได้ได้หลายช่องทางอะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะทุกคนก็สามารถสร้างงานได้สร้างคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นทีนี้ไอ้จุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าไอ้ไอ้งานสร้างสรรค์เนี่ยค่ะมันมีความสร้างสรรค์จริงๆหรือเปล่าในคอนเทนต์นั้นถูกไหมงานงานที่เราสร้างเนี่ยมันจะมีผลต่อมันย่อมมีผลกระทบต่อคนอื่นอยู่แล้วเพราะมันออกสื่อ
ครับ อืม อืม อือฮึ
สาธารณะถูกไหมคะแล้วก็สังคมรอบตัวเนี่ยมันมีผลกับสังคมรอบตัวกันยังไงอันนี้ค่ะอยากจะถามพี่เชิงนิดนึงว่าในในมุมมองของพี่เชิงเนี่ยทำไมงานสร้างสรรค์มันถึงสำคัญมากสำหรับการสร้างงานสร้างอาชีพในปัจจุบันเนี่ย
ครับ เพราะว่า Product หรือสินค้าที่มันอยู่มีอยู่ในตลาดทุกวันเนี้ยมันหาความต่างทางด้านสรรพคุณหรือ performance เนี่ยยากละ คือมันไม่ค่อยแตกต่าง
คือ จำนวนเยอะขึ้น
จำนวนมันเยอะขึ้น ผู้เล่นเยอะขึ้น แต่คุณสมบัติมันก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ
อืม
สินค้าหลาย ๆ ตัวในตลาดอะฟังก์ชันน่ะมันไม่ต่างแล้ว มันก็ต้องมาเอาชนะกันด้าน emotion
อารมณ์ความรู้สึก
หรืออารมณ์ ใช่หรือความรู้สึก อันนี้คือสงครามทางการค้าที่มันเกิดขึ้นใหม่ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาสร้างทำให้สินค้าธรรมดาธรรมดาที่มันมีฟังก์ชันเหมือนกัน ที่มันมีสรรพคุณเหมือนกันเนี่ย มันแตกต่างกันด้วยอารมณ์นะครับ เพราะอารมณ์ของคนซื้อมันอยู่เหนือเหตุผล
อืม
ถูกปะ
อืม
อารมณ์อารมณ์ของคนซื้ออยู่เหนือเหตุผลตลอดอะไม่เข้าใจเหมือนกันอะ
ใช่ใช่ ใช่ ต่อให้เรามีเหตุผลในการที่เราบอกว่าเราซื้อเพราะอย่างนู้นอย่างนี้
ใช่ เออ อย่างเช่น
แต่ในที่สุดแล้วก็ต้องกลับไปที่อารมณ์ก็เพราะเราอยากซื้ออยากได้
เออ อยากซื้อที่บ้านมีอยู่แล้วนะ ลืมไปว่ามีอยู่แล้ว เฮ้ย มันสวยดีอ่ะ เฮ้ย สีมันโดนใจมาก เฮ้ย ฉันว่ามันเหมาะกับฉันมากที่สุดเลยนะ ปรากฏซื้อไป กลับไปบ้าน อ้าวเฮ้ย
อ้าว
มีแล้วนี่หว่า
มีแล้ว <chuckles>
เห็นไหม
อืม
นี่คืออารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผล ดังนั้นใครที่เจ้าของสินค้าหรือเจ้าของบริการที่ยังดึงดันที่จะเล่าสรรพคุณของสินค้าของคุณให้ผู้บริโภคฟังอยู่เนี่ย โดยที่สินค้าของคุณเนี่ยก็ยังหาความแตกต่างจากคู่แข่งไม่ได้เลยเนี่ย อันเนี้ยต้องระลึกไว้ต้องคำนึงไว้นะครับ ว่าคุณจะต้องกลับมองว่าความต่างของสินค้าของคุณมีป่ะ ถ้ามียิ่งดีเลย คุณก็โบรสิ่งที่คุณแตกต่างจากลูกค้า แล้วก็สร้างคอนเทนต์
เน้นสิ่งที่แตกต่างนั้นให้
เน้นสิ่งที่แตกต่างใช่
ให้เป็นให้เป็นคอนเทนต์ให้ให้ขึ้นให้ขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ซะ
ใช่ ถ้าถ้าถ้าเรามีสิ่งที่แตกต่างอะสรรพคุณที่แตกต่างอะอันนี้แน่นอนอะมันเป็นกำไรของของของเราอยู่แล้ว
ทีนี้มัน
เพราะว่าเราแตกต่างเนี่ยไม่มีใครเหมือนแน่นอนเนี่ย create content ออกไปยังไงเนี่ยก็โดดเพราะมันต่าง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ เฮ้ยหรือว่าต่อยอดจากสินค้าเดิมที่มีอยู่ของที่บ้านหรือของกงสีหรือของผู้ที่เริ่มต้นให้มันก็ยังคงมีสรรพคุณต้นทุนอ่ะเออ
เรียกว่าต้นทุนแล้วกัน
ถ้าก็ยังคงแบบมีมีมีเหมือนเดิมอ่ะมันยังคงไม่แตกต่างเนี่ยเราก็ต้องมองหาคอนเทนต์ที่ที่ที่มันไปจุดอารมณ์ของผู้ซื้อได้
อืม อือฮึอือ
อ่ะมันถึงจะแบบถึงจะ success นะครับ
อือฮึ ที ทีเนี้ยค่ะ มันก็มีอยู่ว่า ในเมื่อเรามีสินค้าหรือเรามีเนื้อหาอะไรต่าง ๆ ที่เหมือนกันน่ะ
อ่า
ใช่ไหม แล้วเรา เรามีความรู้สึกว่า อ้าว คนนู้นก็ทำอย่างงี้ เออ เอาไอเดียเขามาดีกว่า เหมือนกันนี่หว่า เปิดสินค้า สินค้าของเราเหมือนกับของเขานี่หว่า มา มาทำเหมือนกัน ทีนี้มันก็เกิดการก๊อบปี้ขึ้นมา
อ่าการก๊อปปี้เออ
อย่างเงี้ย อา พี่ พี่เชิงมองยังไงคะ เกี่ยวกับเรื่องของการก๊อบปี้งานคนอื่น แล้วเอามาเป็นงานของตัวเอง พุ่ง ซึ่งมันเกิดขึ้นง่ายมากอะในสังคมปัจจุบันเนี่ย
เยอะมากในสังคมใช่ผมว่ายุคนี้มันง่ายมากจริงๆในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆเพราะว่าทุกคนน่ะมี device ที่เรียกว่ามือถือเนี่ย สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แค่ปลายนิ้วเนี่ยอยากรู้อะไรเข้าไปเลยทันทีจะไปเข้าเว็บไหนก็ได้ที่ที่มันมีเนื้อหามีข้อมูลที่เรากำลังอยากจะรู้จักอยู่เนี่ยดังนั้นในเมื่อมันสามารถเข้าได้ง่ายๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้เห็นเยอะมากๆในแต่ละวันมีอะไรให้เห็นเยอะมากๆในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวินาทีอันนี้ก็ต้องมานั่งดูดีๆว่า ถ้าเป็นงานคล้ายหรืองานแบบงานแบบแนวแบบเนี้ย
ความคล้ายแค่ไหน
ความคล้ายนี่นี่คือคล้ายๆนะหรือว่างานงานแบบเนี้ยงานแนวเนี้ยก็ต้องดูดีๆนะว่ามันคือเทรนด์หรือเปล่ามันคือกระแสหรือเปล่ากระแสทุกวันนี้เราไม่เราเราเราไม่จำเป็นที่จะรับรู้ได้แค่กระแสที่มันอยู่ภายในประเทศหรือบ้านเราเท่านั้นนะเราดูได้ทั่วโลกเลยว่าเทรนด์ตอนนี้ของโลกอะเป็นยังไงแล้วอันเนี้ยพอมันเป็นกันแบบนี้เยอะๆๆๆๆแสดงว่าเนี้ยเรียกว่าเทรนด์เรียกว่ากระแสมันก็อยู่ที่ว่าเมื่อเราไปเห็นแล้วเนี่ยเราจะเอามาปรับใช้เพื่อที่จะแสดงให้คนดูหรือคนที่อยู่ภายในประเทศของเราในบ้านของเราใน culture ที่เรามีเนี่ยได้ยังไงเป็นการปรับแต่ว่ามันก็จะแบบมีความคล้ายคลึงแหละว่ารู้สึกว่าเนี่ยหน้าตาแบบนี้มันไปดูที่บ้านนั้นก็มีไปดูประเทศนั้นก็มีอันนี้อันนี้เรียกเขาว่าเทรนด์
อืม
อันนี้เรียกว่าเทรนด์ซึ่งมันก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการ Insight หรือการเจาะลึกเพื่อหาข้อมูลนำมาสร้างสินค้าหรือสร้างคอนเทนต์ใน step ต่อไป นะครับเทรนด์เนี่ย เพราะเวลาจะคิดเนี่ย Insight เนี่ยมันมีเรื่องของ Insight เรื่องของ Target Insight เรื่องของ Market Insight เรื่องของเรื่องของแบรนด์ Insight เรื่องของเทรนด์สุดท้ายก็คือ Insight เรื่องของ Stakeholder ซึ่งบางทีอาจจะคิดว่าจะไม่สำคัญแต่บางทีมันอาจจะสำคัญก็ได้ใช่ไหม
อืม อืม
คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าคนที่มีผลกระทบทางอ้อมอ่ะอย่างตอนนั้นอ่ะช่วงโควิดอ่ะอ่ะธุรกิจก็ล้มเลยในระนาดกันเป็นแถวถึงแม้ว่าเราจะไม่แบบโดนโดยตรงอ่ะแต่เราก็โดนทางอ้อม
ยังไงก็โดนกระทบหมด
ใช่อย่างคนที่อยู่ในธุรกิจอีเวนต์น่ะที่เป็นซัพพลายเออร์เอ่ยที่เป็นคนทำฉาก
ทุกรทุกธุรกิจ อืม
เป็นคนส่งของในงานเอ่ยเนี่ยพวกนี้ ก็ต้องปรับตัวหาทางรอดหมดทั้งสิ้นนะครับ อันนั้นคือพูดถึงเทรนด์นะครับ นี่คือมีความคล้าย งานนางนาแบบนี้นะเฮ้ยเคยเห็นที่นั่นที่เนี่ยนี่เขาเรียกว่าเทรนด์เรียกว่าเทรนด์นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า
แล้วถ้าไม่ได้ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ Trend
ถ้าไม่ใช่เทรนด์แสดงว่าอันนี้คือเฮ้ยงานนี้เหมือน งานนี้เหมือนเหมือนเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มใกล้เคียงกับคำว่า copy เลยนะ แต่ยังไม่เป๊ะทีเดียวนะครับ งานนี้เหมือนนะครับเอ่อก็ต้องมาดูว่าเราสามารถค้นหาต้นตอของ original idea จริงๆเนี่ย
อืม
ได้ยังไง ก็ต้องก็เอามาเปรียบเทียบกันนะว่าใครอะมาก่อนใครมาหลังใช่ไหม
อืม
ก็มีการหาเหมือนกันบางบางกรณีที่เป็นข่าวกันนะว่าแบบเฮ้ยอันนี้เหมือนอันนี้อันนี้แล้วมันก็มาเถียงกัน
อืม อือฮึ
ด้วยการไปรื้อค้นประวัติศาสตร์ ไปรื้อว่าใครเนี่ยคือ original ตัวจริงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อื ม
แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันมันมันมีความคล้ายคลึงกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เครดิตเจ้าของไอเดียหรือ original idea เขานิดนึงมันก็ไม่แปลกนะครับ แต่บางทีก็แบบไปเคลมว่าเป็นไอเดียของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนกับการที่เราต้องให้เกียรติความคิดของ ของต้นฉบับออริจินัลเขา
เอา ใช่ต้นฉบับใช่
ซึ่งซึ่งจริง
ครับ
ๆ แล้วในความรู้สึก เอ่อ งาน original เนี่ยสำคัญ
ครับ
ว่ามันเป็นต้นคิดของต้นฉบับอะเนาะ งานงานต้นฉบับของ
ใช่
ของทุกคนเนี่ย เราอาจจะมองเมื่อผลมันออกมาแล้วว่า โอ้ โอเค มันก็ปัง มันก็เป็นกระแส โอเค จบแค่นั้น
อืม
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันผ่านกระบวนการคิด กระบวนการที่ ที่เราต้องมาทำความเข้าใจว่าว่า
เออ
อ่า มัน มัน มันคิดยังไง มันถึงจะกลายเป็นงาน original ของคนคนหนึ่งได้ แล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ใช่ถูกต้องมันคือทรัพย์สินทางปัญญา
ในปัจจุบัน
เราก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อยนึงนะครับอย่าไปเคลมว่าเนี่ยนี่คือ
อือฮึ
original idea ผมว่ายากมากอะอย่างที่บอกไงว่าทุกวันนี้นะเราเข้าถึงข้อมูลได้อย่างอย่างรวดเร็วอะแล้วก็รู้หมดอะเห็นเยอะอะเห็นเยอะตลอดทุกเวลาทุกวินาทีที่มันอยู่บนเว็บไซต์ต่างๆ อยู่บนโซเชียลเราเห็นมันมาเยอะเราเห็นตลอดนะครับ แต่ทีนี้มีอีกสุดท้ายก็คือจริงๆมันมียกตัวอย่างนะอันนี้ถ้าเกิดถามพี่นุเขาอ่ะก็อาจจะอาจจะเข้าใจนะไอ้ประเภทแบบ original เนี่ยอย่างธุรกิจเพลงเนี่ยชัดเจนมากเลยที่แบบแม่งชอบเหมือนกันอะแล้วก็
โน้ตเจ็ด ตัวเป็นเรื่องที่เถียงกันมาเป็นสิบ
นี่ไงนะ
ๆ ปีแล้ว
ถ้าเกิดแบบเอ้ยเออ
มันมีแค่โน้ต เจ็ด ตัวมันก็ต้องเหมือนกันแหละอา
เออถ้าแบบเอ้ย
มันเป็นประมาณนี้
มันกำลังจะครบเจ็ดนะแล้วเราก็เปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยน หนึ่งตัว
ไม่เหมือนละ
อา
อ่าเปลี่ยนหนึ่งตัว
รอด
ไม่เหมือนละรอดเนี่ยเห็นไหมธุรกิจเพลงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยถ้าเกิดเป็นธุรกิจเพลงใช่ไหมแค่โน้ตเจ็ดตัวเนี่ย
อืม
<laughs> นะครับอ่ะทีนี้พอมาถึงถ้ามันเป็นเรียกว่าก๊อปปี้เลยทีเดียวเนี่ยเป๊ะมากเลยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้อันตรายละเพราะว่ามันจะตามมาด้วยเรื่องราวอีกสารพัดมากมายเลยนะครับมันคือการละเมิดเอ่อลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เป็นเป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว
ใช่เป็นเรื่องของกฎหมายฮะหรือภาษาบ้านเราคือหน้าด้านความไร้ยางอายอะไรอย่างเงี้ย
แรง
แรงไหมแรงไหมต้องบอกหน้าด้าน
<chuckles> แรง อืม
แม่งไร้ยางอายมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ดื้อดึงหาว่าเป็น original idea
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะให้เกิดขึ้นเนาะใช่ไหมคะไม่ว่ามัน
ไม่ควรไม่ควร
จริง ๆ คือไม่ ไม่ ไม่สมควรเกิดขึ้นเลย ถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ เราคิดอะไรไม่ออกหรืออะไร อย่างเงี้ย ใช่ไหม ถ้ามันตันเนื้อหาจริง
อืม
ๆ อะ พี่เชิงคิดว่าแนะนำพวกที่อยาก อะ เราสร้างงานกันเยอะ คอนเทนต์เต็มไปหมดเลย อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคะ เด็ก ๆ รุ่นใหม่อยากจะมีคอนเทนต์บ้าง ถ้ามันตันจริง ๆ อะ ไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์ที่ไหน แล้วเราควรจะไปหา
ก็นี่ไงถึงบอกว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราเข้าถึงข้อมูลได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือปลายนิ้วเนี่ยมันสามารถเข้าไปดูนั่นนี่เยอะแยะมากมาย ทั้งหมดนั้นนะมันคือซอสเรียกว่าซอสแล้วกัน มันมาสามารถจุดไอเดียได้นะจุดประกายไอเดียเราได้
อืม
แล้วเราก็มาปรับใช้ใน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 ด้านของเราใน culture ของเรา แล้วก็ใส่ความเป็นใส่ความเป็นเราเข้าไปเนี่ยแค่นี้มันก็สามารถเป็นไอเดียที่เป็นไอเดียของเราแล้วอย่าเรียกว่าแปลกใหม่เลยนะครับ
อืม
เป็นไอเดียของเราแล้วอย่างที่ผมยกตัวอย่างอย่างมุมกะเพรานะผมก็ผมก็กล้าพูดอย่างเต็มปากว่าคำว่าทวงคืนผัดกะเพราเนี่ยมันเคยมีมาก่อนแล้วเออแคมเปญนี้ผมทำเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว แล้วตอนที่ผม insight ข้อมูลน่ะชื่อแคมเปญเนี้ยไม่ใช่ชื่อแคมเปญชื่อเนี้ยมันก็เป็นเพจเพจหนึ่งที่เกิดมาก่อนแล้วห้าปี เรียกว่าเกิด Facebook ใหม่ๆอ่ะก็มีก็มีก็มีกระทู้นี้ขึ้นมา
อืม
แล้วผมก็บังเอิญก็ไปเจอไงบอกเฮ้ยมันดีว่ะ
อืม
เราก็เลยเรียกแฟนคลับกลุ่มเดิมๆนี้กลับมาได้
อื
ใช่ไหม
ม
แล้วก็ใส่ความเป็นเราเข้าไป
เรา เราไม่ได้เรียกว่าอันนี้คือ ก๊อบ การก๊อบปี้
ไม่ได้เรียกการก๊อปปี้มันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยได้สร้างสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ในยุคปัจจุบันถ้าเกิด
อืม
เปรียบเทียบเวลาไปแล้วมันคือเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
แล้วเราก็ปัดฝุ่นดึงมันกลับมาใหม่นะครับก็พูดคุยกับเจ้าของเพจเรียบร้อยเลยนะโทรไปขอเลยอยู่เชียงใหม่
อืม อืม
อ่าบอกได้เลยอยู่เชียงใหม่ผมก็เนี่ยขออนุญาตเอาชื่อเนี้ยมาสร้างเป็นแคมเปญของผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยยินดีอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมปิดมันไปตอนแรกผมคิดว่าพี่มาร์กอะเป็นคนปิดเพราะว่า มัน
Mark Zuckerberg นี่เอง
เกิดวิวาทะกันไง
อา
อาจจะแบบมีความรุนแรงไงก็เลยโดน
ใช่ ๆ ๆ พอจำได้อยู่
ปิดเพจออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ทะเลาะกันน่าดู
ผมก็เลยถามเขาตรงๆแล้วแบบ Facebook เขาปิดคุณหรือว่าคุณน่ะปิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบอก
อืม
คิดอยู่นานมากเลยนะเออเออผมว่าเขาก็ให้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 เครดิต Facebook แหละ <laughs> พูดแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละนะว่าเออผมปิดเองละครับอะไรอย่างเงี้ย
อะ ฮะ อา
ผมก็เลยแบบรู้สึกแบบเบื่อแล้วก็ไม่อยากจะทำแล้วนี่ประมาณอย่างนั้นไป
อืม อืมอืม
นะผมก็ให้เครดิตเขานะครับไอ้คำคำนี้ผมก็เอามาใหม่มาปัดฝุ่นแล้วก็สร้างเป็นแคมเปญนี้นะครับแต่เนื้อหาสาระของผมนะก็เปลี่ยนไงก็กลายเป็นสไตล์ผมไง
อืม
อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าก๊อปปี้
อือฮึ
เรียกว่าเออ
เราได้แรงบันดาลใจ
เราได้แรงบันดาลใจจากนั้นมาแล้วเราไม่คิดต่อว่าเราอยากดึงแฟนคลับกลุ่มนั้นนะกลับมารู้จักร้านมุมกะเพราอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ อืม อือฮึ
ไม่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 เรียกว่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามุมกะเพรายังไม่เคยเกิดมามารู้จักมุมกะเพราถ้าเขาเป็นสาวกแฟนผัดกะเพราที่แท้จริง
อืม
อ่ะก็จะได้แบบรู้จักมุมกะเพราแล้วก็จะไปใช้บริการของร้านมุมกะเพราอะไรแบบเนี้ย
จะเรียกว่าอย่างนี้ได้ไหมคะว่าไอ้เนื้อหาจริงๆเนี่ยไอ้ความแตกต่างตอนนี้มันค่อนข้างยากแล้วแหละมันก็จะมีอะไรเหมือนๆๆๆๆกันไปหมด
อืม
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราไปได้แรงบันดาลใจจากอะไรที่มันอยู่ที่มันเหมือนๆกันตรงนั้น
อืม
เอามาประกอบกับความเป็นตัวของเราซะ
ใช่เนื้อหาใหม่คอนเทนต์ใหม่ใช่
เอามา กลั่นกรอง ของเราแล้วก็ออกมาเป็นคอนเทนต์ของเราเอง
ใช่ถูกต้องมันก็เลยกลายเป็นของเราไอเดียของเรานะครับเพียงแต่ว่าเราได้แรงบันดาลใจคำว่าทวงคืนผัดกะเพราเนี่ยขึ้นมาผมก็เลยเอาไอเดียเนี้ยไป
ใช่ไหมคะ
present owner เลยว่า mood and tone ของ เอ็ม วี เนี่ย
อือฮึ
ของมิวสิกวิดีโอเนี้ยมันจะเป็น mood ของการประท้วง นะว่าวันนี้เราจะมาทวงคืนผัดกะเพรานะครับเพราะเราไม่ต้องการกะเพรากลายพันธุ์นี่อะไรแบบนี้
<chuckles> นี่ มันก็คือการต่อยอดขึ้นไปอีก
ถูกต้องถูกต้องครับเพราะว่า
อ่าตรงนั้น นะคะนี่คือการนี่คือคำของเอ่อนี่คือนิยามของคำว่าการต่อยอด
ใช
จากสิ่งที่มีอยู่
่ ใช่ใช่
อืมนะคะทีนี้คำถามสุดท้ายค่ะพี่เชิง
ครับ
ค่ะว่าต่างประเทศเนี่ยเขายอมรับประเทศเราในแง่ของเอ่อความคิดสร้างสรรค์
อืม ครับ
พอสมควรเลยเรียกว่าเรียกว่ายอมรับมากแหละนะคะเราอยู่ในเวทีโลกต้นๆเลยด้วยใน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 เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้ถามพี่เชิงหน่อยในแง่ของคนที่เป็นคนสร้างงานอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเราควรจะส่งเสริมยังไงให้ให้เกิดงาน
ครับ ครับ
original ของคนในประเทศมากขึ้นเป็นต้นทางของการผลิตงานสร้างสรรค์ที่มันสามารถสู้กับต่างประเทศได้เนี่ย
โอ้โหเรื่องนี้เนี่ยมันมีอีกหลายชิ้นหลายงานเลยที่มันไม่ได้ถูกออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะก็เพราะว่ามันยากมากเลยอ่ะ
มันไม่มีช่องทางไหม
ไม่ใช่มันมีช่องทางแต่มันไม่มีแรงสนับสนุนเพราะว่า ไอ้ลำพังการ พี อาร์ ด้วยงบของภาคเอกชนเนี่ยมันไม่เพียงพอครับมันต้องใช้เงินเยอะนะคุณยกตัวอย่างยกตัวอย่างประเทศเกาหลีใต้เขาก็ส่งออกวัฒนธรรมของเขาเหมือนกัน
อือฮึ
แต่นั่นก็คือเขาไปทั้งองคาพยพ
ใช่ใช่
รัฐบาลให้การสนับสนุน บ้านเราอ่ะมีนักคิดนักสร้างสรรค์ นักสร้างสิ่งใหม่ๆเนี่ยเยอะมากเลยนะ
เก่งด้วย
เก่งด้วยแต่ไม่ได้รับการสนับสนุนดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ
อืม
อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นหนัง อ่ะในวงการหนังเนี่ยผมก็เคยได้ยินมาว่าแบบเฮ้ย คนที่สามารถที่จะ ขายเนี่ยขายจริงๆจังๆได้เนี่ยนะมีน้อยคนมากเลยนะอันนี้เราไม่นับไม่ไม่ไม่พูดถึง ภาคเอกชนที่แบบไปขายส่วนตัวส่งออก
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นมากกว่าด้วยซ้ำ
ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบเป็นเป็นแรงที่มันต้องเกิดจากการสนับสนุนจากภาคภาครัฐบาลเนี่ยซึ่งซึ่งมันจำเป็นต้องใช้เงินมหาศาลนะในการทำ พี อาร์ ในการที่จะแบบ จัด Thai Night Exclusive Guest มาแล้วก็ บอกให้เขาฟัง แสดงให้เขาเห็นว่าเรามีสิ่งที่มัน เป็นสิ่งที่ดีมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเนี่ย มันไม่ถูกเกิด มันไม่ถูกจัดขึ้น มันไม่ถูกเกิด เขาคิดว่าแบบเอ้ย
มันยังไม่เคยมีถูกไหมเราเรียกว่าอย่างนั้นมันอ่ามันเคยมีแล้วทำ
มันเคยมี มันเคยมีแค่แบบอ๋อเขาก็แค่รับรู้ว่าอ๋อมันก็ไป exhibit แล้วนี่ก็โอเคมั้งแต่การเดินผ่าน exhibit กับการแบบถูก draw ให้เข้ามาอยู่ภายในห้อง แล้วก็พูดกับเขาอย่างจริงจัง นี่คือการขายที่แบบถูกต้องไง
อืม
แล้วก็ดึงแต่ครีมครีมทั้งนั้น ดึงแต่คนที่สำคัญเท่านั้นที่ที่ที่คิดว่าเมื่อเราถ่ายทอดออกไปแล้วเนี่ย เขาต้องซื้อเราแน่นอนเลย มันคือการขายของไงแล้วคนขายแล้วหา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 คนที่เป็นแบบนี้ skill แบบนี้ได้ยากมากด้วย อันนี้คือข้อเสียของเรา
ก็คือสิ่งที่เราขาดแคลนว่างั้นขาดขาดแคลนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อโอกาสนะโอกาสก่อนโอกาสที่ที่ที่เราจะสามารถขายอย่างจริงจังเป็นเป็นระบบ
สิ่งที่เราขาดแคลน นักขาย โอกาส ใช่ ใช่ใช่
อ่าได้ครบถ้วนครบวงจรอ่ะไม่ได้
เมื่อก่อนมีนะ เมื่อก่อนมีนะ Exhibit เสร็จปุ๊บมี Thai Night คืนนั้น ได้ขายของจริงๆ
อืม อืม
แต่หลังๆอ่ะมันถูกมองข้ามไงไปคิดว่าเออก็ Exhibit แล้วไงจบอ่ะอันนี้นี่คือนี่คืออุตสาหกรรมหนึ่งนะ อุตสาหกรรมหนึ่งที่ที่ผมไปพูดคุยกับเขามานะครับ
เราก็ควรต้องพัฒนาการอ่า skill ของทักษะของการขายของเราด้วยหรือเปล่าภาษา
ใช่สำคัญมากนะครับ ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ จริงๆอะเราก็มีความสามารถแหละ คนที่สามารถจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ใช่เพียงแค่พูดภาษาอังกฤษเป็นแล้วมันก็จะแบบขายได้นะ
มันอ่ะไม่ได้ <laughs> อันนั้นไม่ได้
<chuckles> ใช่มันมันมันคือ inner มันคือ inner
คือต้องเชื่อก่อนอะเหมือนกับเราต้องเชื่อก่อนว่าอันเนี้ยมันดีนะของมันดีจริงๆนะมันขายได้นะแต่มันอยู่ที่ว่ามันจะขายถูกตลาดไหมมันอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่ามันจะไปตลาดไหนได้
ถูกต้อง อืม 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 ใช่
ใช่ไหมคะ
เนี่ย นี่แหละมันคือมันมันมันเลยกลายเป็นประเด็นที่คนก็มักจะถามว่าทำไมอะทำไมเราถึงเอาอันเนี้ยไปขายต่างประเทศไม่ได้วะอย่างที่บอกมันมันมันขาดแรงสนับสนุน
อืม
ใช่ว่าภาคเอกชนเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันจะมีกำลังกำลังทรัพย์ของการ พี อาร์ อย่างเงี้ยมันใช้มหาศาลเลยนะ ถ้าเราจะไปเนี่ย ซึ่งซึ่งกำลังทรัพย์ภาคเดียวเนี่ยมันไม่พอไงมันต้องแบบ
อือฮึ
รัฐบาลต้อง support
<chuckles> คือเรามองอย่างนี้ดีกว่าว่าเอ่อจุดที่จุดที่จะทำให้ตรงเนี้ยมันมันขับเคลื่อนไปถึงเศรษฐกิจของประเทศได้ซึ่งมันสามารถที่จะทำรายได้มหาศาลเนี่ย
ถูก
ใช่ไหมคะตัวเนี้ยมันคือต้องได้รับการสนับสนุนในทุกภาคส่วนก็แล้วกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็เอ่อโดยส่วนตัวของนักสร้างสรรค์งานเองด้วย
อ่า ใช่ ใช่ อือฮึ
ให้ให้มันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน
ใช่
เป็นองคาพยพเดียวกัน
ถูกต้อง
ชัดเจนทั้งประเทศนะคะ
ใช่ ดูอย่างตัวอย่างนั่นแหละครับ เห็นไหม เกาหลีใต้ ทุกวันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จในการ
ไม่แผ่วเลยเกาหลีใต้ไม่แผ่วเลย
ใช่ มันแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ครับผมนะผมผมผมติดตามมาเป็นสิบกว่าปีเนี่ย
แรงขึ้นเรื่อยๆจริงๆด้วยอืม เหมือนกัน
ผมเห็นเลยแบบโอ้โห เขาว่าประสบความสำเร็จ
ตอนแรกนึกว่าจะแผ่วนะ
อ่า
นึกว่าผ่านสิบปีแล้วจะแผ่ว ไม่ เขาเปลี่ยนแนวแล้วเขาก็ตอนนี้คือไปถึง
อืม ใช่
ยู เอ็น หรือไปถึงในระดับโลกแล้ว
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ โอเค
นี่แหละครับนั่นคือ ก็นั่นคือตัวอย่างของภาพที่แบบแสดงให้เห็นแล้วว่า เอ่อการจะทำอะไรนั้นน่ะ มันต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนนะทุกภาคส่วนมันไม่ใช่ว่าเพียงแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม
มันไม่พอหรอกครับนะครับ
ค่ะ เอ่อ สำหรับน้องๆหรือเด็กๆนะคะ
ครับ
ว่า อ่า กำลังเรียนอยู่หรือกำลังจะจบอย่างเงี้ย พี่เชิงฝากหน่อยสิ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การสร้างคอนเทนต์ ซึ่งน้องๆก็อาจจะสนใจ
อืม
นะคะ ต่อไปเนี่ยเขาอาจจะอยากเป็น อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ทิกต็อกเกอร์ อะไรอย่างงี้
อืม
บ้าง สะเออทั้งหลายเนี่ย
ครับ
พี่เชิงจะฝากอะไรให้น้องๆต่อไป
อ่ะ เอา เอาสองส่วนนะ สองส่วน ส่วนหนึ่งที่กำลังเรียนอยู่เนี่ย ผมว่าในเมื่อคุณได้มีโอกาสคิด โอกาสทำเนี่ย คุณต้องควรจะไปให้สุด ไปให้สุดเลย คุณอย่ากักไว้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณออกไปตลาดแรงงานจริงๆ ออกสู่ตลาดแรงงานจริงๆอ่ะ คุณจะเจอไอเดีย killer อีกเยอะแยะมากมายที่จะมา
ไม่ให้เกิด
ตัดตอนเราไม่ให้เกิดเนี่ยอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของการเรียนใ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 นสถานศึกษากับชีวิตที่ออกมาสู่ตลาดแรงงานเนี่ยมันแตกต่างกันมาก ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสที่ได้ทำได้คิดอ่ะขอให้ไปให้สุดนะครับอ่ะทีนี้อีกส่วนหนึ่งเมื่อออกมาแล้วจบการศึกษาออกมาแล้วเนี่ยธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญมากในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างงาน ไม่ว่าจะเป็นสร้างสินค้าใหม่ๆออกสู่ตลาด สร้างนวัตกรรมใหม่ๆในความคิดนะในทางความคิดสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้สินค้าของตัวเองเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จจากยอดขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กล่าวโดยสรุปที่พี่เชิงฝากไว้ก็คือว่า เอ่อ สำหรับน้องที่ ที่กำลังเรียนอยู่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ย ความเป็นตัวของตัวเองเต็มที่เลย
ไปให้สุดไปให้สุด
ไปให้สุดเลย สร้างงานที่อยากทำอะไรทำ
ครับผม
ว่าอย่างนั้นเลยดีกว่า
ใช่ อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นพอร์ตมันจะเป็นสิ่งที่มันจารึกไว้ว่าเฮ้ยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยถ้ามันถูกถูกดันออกมาถูกถูกสร้างออกมาโดยที่ไม่มีใครมาจำกัดเนี่ยมันเป็นแบบไหนและเราสามบางครั้งเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น แรงบันดาลใจในการไปสร้างงานต่อหรือว่าไปพัฒนาต่อตอนที่เราออกสู่ตลาดแรงงานอีกก็ได้
อืม
นะครับ
พอถึงตลาดแรงงานแล้วเราจะมี เอ่อ เรียกว่า เอ่อ อุปสรรคหรือข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ ที่เราจะต้องฝ่าไปอีก
ถูก ใช่
แต่อย่างน้อยเนี่ย พอตอนที่เราทำเต็มที่ในการเรียน ในตอนเรียนของเราแล้วเนี่ย
ในตอนเรียนแล้วเนี่ยอืม
อย่างน้อยเรามีต้นทุนน่ะ
ใช่ มีต้นทุน
ใช่ไหมคะ มีต้นทุนมี
สามารถมาต่อยอดได้อีก
อ่า ต่อยอด
อา
อาจจะหยิบปัดฝุ่นขึ้นมาใช้ สิบ ปีให้หลังแล้วก็ได้
อืมมันอาจจะแบบอัป
อย่างงั้น
มันอยาก มันอาจจะแบบ เฮ้ย ยังอัปเดต ยังทันสมัยอยู่เลย
อานะคะ
อะไรอย่างเงี้ยอา
ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เต็มที่ไว้
ใช่ ครับผม
ก่อนนะคะ โอเคในวันนี้ขอบคุณพี่เชิงมากนะคะ
ครับ ยินดีครับผม
ที่เสียสละเวลามาร่วมกับรายการประโยชน์บอกเล่านะคะ ติดตามประโยชน์บอกเล่าได้นะคะ ในทุกวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง
โอเค
นะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่เชิง คุณชินดิษฐ์ทิพย์สุขค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุก ๆ ท่านครับที่รับฟังจนถึงตรงนี้นะ เออ <chuckles> ถึงตรงนี้แล้วกัน
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม